ทัพนักกีฬาแล่นใบของไทยครับยังคงทำผลงานได้ดีครับในการแข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จังหวัดชลบุรีครับ การแข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่อ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มีลมแรงประมาณ แปดถึงสิบหก นอตครับแล้วก็มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรโดยประเภทออปติมิสครับรอบคัดเลือกแบ่งเป็น สอง กลุ่มกลุ่มน้ำเงินสรวิทย์นาคสุขครับจากสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยครับแข่งจบ สอง วันรวม สี่ เที่ยวมีแต้มเสีย เก้า คะแนนอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่มครับขณะที่กลุ่มสีเหลืองครับอันดับหนึ่งเป็นของไพลินเจริญผลจากสมาคมกีฬาแข่งเรือใบเช่นเดียวกันมีแต้มเสีย สิบเอ็ด คะแนนครับ สำหรับ สามสิบ อันดับที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มครับก็จะได้เข้าไปแข่งในรอบต่อไปนะครับ ส่วนในประเภทอิลกาโฟครับวันนี้แข่ง สาม เที่ยวรวม สอง วัน หก เที่ยวปรินทร์ทรัพย์ยิ่งจากสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยครับก็นำเป็นอันดับหนึ่งมีแต้มเสีย แปด คะแนน ส่วนประเภทอิลกาซิกซ์อันดับหนึ่งครับเป็นของนภัสสรขุนบุญจันทร์ครับสังกัดสมาคม กีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยเช่นกันครับมีแต้มเสีย เก้า คะแนนครับ